10 ขวัญทางล่างก็มาหู มา อย่าไปจูกลางดงอย่าไปส่งกลางป่า ฝนที่ตกหำนา ฟ้าที่ฮ้องหำหัว มึงคนอยากกินข้าวพาใต้ อยากกินงายพามอก มากินเฮียนกินซานนำลูกนำเมียมึงพี่พ่อหำเอ้ย หู มา จูกลางดง อย่าไปส่งกลางป่า ฝนที่ตกหำนา ฟ้าที่ฮ้องหำหัว มาเฮียนมาซาน มาหาลูกหาเมีย เขาขวัญวันโน้น อย่าพาอย่าหนีไปจะดักทางใด ความกินกูมีทุกอย่าง เครื่องกินกูมีทุกอัน ปันข้าวไฮ่กูหอมปันงา ปันข้าวนากูหอมปันอม ปันข้าวต้มกูหอมทั่วเมียง ไปฮอดบ่อนกูสิบี ไปฮอดที่กูสิไข มายาวมาเฮียน หู มา ขอไข่มาละเก้
มาแล้ว มาอยู่บ้านอยู่ช่องนะ อยู่กับลูกกับเมีย นั่นนี่
มาแล้วเด้อ
<laughs>
อ๋อ
เป็นเหล็กเป็นค้าง มาเกาะเตอกันไหล
เดือนนี้เดือนธันวา อ๋อ อย่างนี้
อ้าว มาแล้วก็ต้องมาเกาะเนาะ มาฮอดแล้วก็มาเกาะ
เอาสิเนี่ย
เออ
มาเกาะเตอกันหลายๆ คนแม่เหรอ อ้าว เจ้าเบิดคน
โอ้ ก็ได้เกาะคันดิ เออ มาเกาะคันเร็ว
มา มา
มาเขาฟังกันนอนอย่าพาอย่างนี้ ก็ต้องเราจะทางกูมีเขามีไข่มาอื่นมาเฮียกมาสัญญาสาธุ มาอยู่ยันอยู่ซ่านอยู่บ้านอยู่ช่องเขาฟังอย่าพายิ่งทุกข์อย่าพายิ่งหายอย่างนี้ หู ก่อนมา ขอไข่ ขอไข่
ผู้ช่วย
ไข่ใหม่
ไข่บ่สุกนี่เด้อ
สุก
สุกแล้ว ไข่ใหม่ติดเปลือก เอาสักหน่อย
ช้อนแคะกินได้ไหม
เอา เอาละ เอาละ
เอามาเลย
สองมือ
จับสองมือ
อ๋อ มือไม่มีแรง
มา ก่อนมองหนึ่งจ้ามองคิงก่อนว่าเจ้าเขาเจ้าเขาโตเขาก่อนนอน มาอยู่นำพ่อนำแม่ มาอยู่นำลูกนำเมีย อย่าหายลายผ้า อย่าหาลายโตลายแม่ เขาก่อนนอนนอน มากินข้าวกับไข่ วางเสียไข่ไว้เสียจิต เขาอยู่นี่ออกไปเมียงเลยเฮ้ยขึ้น เขาว่าอาจารย์เก่งเขาเจ็บประหายมากขนาดหอดลงลางความก่อนห้ำเท้ามาท่าน ตั้งแต่มือนี้วันที่มากูเนี่ย
เอาหน่อยดิ
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
มาพอแล้ว
เอาไงต่อ
ไม่เข้าเตะ
ไม่เท่าว่าอะไรนะ
ย่าเลยจะเขาซุปว่าล่ะ
โอเค
ซุปมา
หายป่วย ได้เด้อเพื่อนรัก
เวลากินเหล้าเนี่ย
แล้วก็ขอให้เจอแต่ความโชคดีโชคดี
เดี๋ยวบอกบ่ฟัง
ยังไงก็หายอยู่แล้ว กินยาตามหมอบอก
เยอะๆหรือเปล่า
กินเยอะเดี๋ยวนู่นฉลากเหลือง
อ่ะ
เขาอยู่ว่าอย่าไปปัดมันทิ้งนะ
ครับ เดี๋ยวทิ้งกูแล้ว ความพอดีเราให้มันดีให้มันไปไว้ เราต้องใส่โซ่ว่าอยู่ที่เราทุกเรื่องทางมันทุกคน ลูก ลูกเดินอยู่ เดินอยู่ น้ำเนี่ย เดินเดินเดินเนี่ย ดูดิรถหลบลุก